ฟิลไหมฟิล ฟิลบี ฟิลโอเคสวยนะมาเบจิโต้บลู สวัสดีครับนี่ผมนะครับ DarkHeart ต่อจาก part ก่อนเลยนั่นเองนะมาใครยังไม่ได้ดู part ก่อนนะผมสามารถไปดู part ก่อนได้นะ part ก่อนเราสุ่มเป็นในส่วนของตู้นี้ไปนะผมซึ่งผมก็ได้เจ้า8 ปีมาแล้วนั่นเองนะมาเรียกได้ว่า part นี้เนี่ยถ้าเราได้8 ปีอีกตัวผม complete ละสำหรับ8 ปีรอบนี้ถือว่าดวงดีมากนะก็โอเคมาน้องสุ่มกันเลย30 Dragon Stone แรกน้องเปิดมาเลยไหมน้องจังหวะนี้โกคูบินมาเอ้ยบินเดี่ยวแปลกดีนะ โอ้นึกว่าจะกระจกแตกอะโดไซส์หนึ่งกระจกแตกได้ไหมไซส์สองไม่กระจกแตกละนะเอ้ยไซส์สามว่ะ ไซส์สามนี่เฉยๆนะคงไม่มีอะไรนะ คงไม่มีอะไรนะ โอเคเรา skip ไปเลยแล้วกันนะ โอเคกระจอกเนาะ <laughs> เกลือนะเกลือโอเคมา multi ที่สองนะเนี่ยรอบก่อนที่เราจิ้มตู้ไปเราทำยังไงนะเลี่ยงดวงหนุ่มนี่เราจิ้ม8รอบนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะโอเคครบ8ครั้งแล้วเนอะแล้วจำได้ผมกดไอ้ตัวนี้อีกรอบนึงใช่ไหมโอเคมานะ ลองดูว่าจะได้เหมือนกับคลิปก่อนหรือเปล่านะโกคูบินมาเนอะใครบินมาเพิ่มอีก วิสโกเทนเหมือนจะมั่วนะเอ้ยโอเคไม่มั่วครับโอวาริดะนะถ้าวิสย้อนเวลาอีกนี่ก็คือใช่นะผม แต่มันคงไม่ย้อนหรอกนะมันเพราะมันไซส์สองแล้วไงไซส์สองมันย้อนได้ป่าววิส โอเคมันไม่ย้อนนะแต่ว่าโอวาริดะหน้าตู้นะผม8 ปี เอ็งนับไหม <laughs> เอ็งนับไหมชิบหายแล้วอย่านับนะเฮ้ยโอวาริดะอันนี้ไม่ใช่ไอตัวดักด็อกคังเฟไม่ใช่หรออย่านับสิพี่อย่านับนะ ชิบหายมันนับแน่เลยว่ะ ใช่แม่งนับโอ้โห โอเคอย่างน้อยผมก็ยังไม่มีตัวนี้มันก็จะไปมีได้ยังไงล่ะก็มามันเพิ่งมานะ ก็โอเคมาน้องถือว่าโอเคนะมาได้ตัวฟีเจอร์เนาะแล้วก็ถึงจะได้ตัวอื่นมาผมก็มีหมดแล้วนะบิลกับมันดูจะเกลือนะผมรอบนี้ เอ้ยแต่กระจกแตกว่ะน่าสนใจนะ หรือไม่วิทมาไหมนี่ลุ้นวิทใจจะขาดนะตอนนี้ จกแตกว่ะหนึ่ง รอบเดียวนะมา skip ไปเลยมันดูไม่มีอะไรมากรอบเดียวไม่น่ามีอะไร โอเคเกลือนะมารอบฟรีดีเสมอออกมาก่อนเดี๋ยวมันดวงเกลือมันติดมาโอเคนะ กดเนี่ยสแปมเลยนี่อยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้จะเอาตัวนี้จะเอาตัวนี้ครับ <laughs> จะเอาตัวนี้นะโอเคมารอบฟรีดีเสมอนะครับผมโกคูและเบจิต้าซูเปอร์ไซย่า4นะมาเบจิต้าบินมาทรังโอ้ยฟิลไหมฟิล ฟิล please ฟิลโอเคสวยนะมาเบจิโต้บลู โอเคโอเคแต่ LR ตัวนี้เยอะอย่าเพิ่งดีใจไปนะมา8 ปี 8 ปี 8 ปี ปึ๊บเป็นตัวอะไรกัน เอ้ยยังไม่มาจีจี้ไม่ใช่เอง ปึ๊บ เอ้ยมาปะวะ เบจิโต้แม่งก็ได้เบจิโต้เองเหรอ โอเคก็ไม่มีแล้วนะมีอีกตัวไหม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  โอเคโอเคนะได้เบจิโต้มาเนาะมาได้ EZA แล้วผมยังแทบไม่ได้ปลดล็อกเส้นทางเลยก็ถือว่าดีนะก็เฮ้ยเปิดกาชา8 ปีรอบนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากนะเพราะคือตอนนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วผมว่าผมได้ตัว8 ปีอีกตู้หนึ่งมาแล้วนะก็เลยชิวๆได้เนาะ ก็โอเคนะมาเดี๋ยวนี้เป็นรูป เบจิต้ามาฟิลอีกรอบดิ ต้องอีกรอบแล้วพี่อ๋อไม่ฟิลนะนะ ก็จะเกลือนะผม คิดว่านะ โอเคโอเคโอเค ไม่น่ามีอะไรนะมันไซส์2เนาะ เอ้ยโบลี่ตันแล้วนะ ตันแล้วนะผมโอเคมานะอีก2 multi นะผมเราทำการปิดคลิปกันนั่นเองนะผมคือสาเหตุที่ผมจะดูไม่ค่อยร้อนรนอะไร17 18นี่ combination ใช่ไหม เป็นกระจกแตกได้ปะ อ้าวไม่แตกนะ แต่17 18มานี่ combination นับไหมแต่มันดันมีวีต้าพิโกโลติดมาด้วยเด็ใช่พิโกโลว่าตัวหลังจำไม่ได้นะ ไม่รู้อ่ะมันไม่นับ combination แน่เลยพอมันมีเบจิต้าเอ้ยโอเคมันนับนะแกมมา2อีกตัวหนึ่งสวยนะผมเยี่ยมยอดนะแต่เรียกได้ว่าถ้าไม่ใช่8 ปีเราก็จะไม่ขนาดนั้นนะผมแต่ว่าก็นั่นแหละมันให้ตัวอื่นมาก็ดีขนาดไหนแล้วนะ <laughs> ว่าเกลือมาที่เกลือมันผ่ามันนี่คือมาก๊อตในวันนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆนะมาแบบเทพในวันนี้เนาะโอเคมาอีกรอบนะผม คือที่ผมเปิดชิวๆอย่างนี้ได้ก็รู้ๆกันนะสาเหตุก็ง่ายๆเลยนะเพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าผมนั้นได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้8 ปีอีกตู้หนึ่งมาแล้วก็เลยจะชิวๆได้หน่อยเนาะ แต่ก็ยังอยากได้ดีๆอยู่นะเอามาหน่อยนะ8 ปีอีกตัวหนึ่งก็จะดีมากนะ เพราะตู้นั้นแกมา2ก็ไม่ได้ทุ่มต้องไม่รู้กี่ร้อยเพชรมันก็โอ้ยอยากได้เยอะกว่านี้เหมือนกันนะตัวนี้ยังไม่ได้อ่ะ8 ปีมาไหม8 ปี8 ปี นี่ไม่น่าเกลือละมันไม่น่ามีอะไรเนาะโอเคมานะมาเรียกว่าเสียงแหบหมดแล้วเพราะผมอัดต่อจากไอ้คลิปก่อนเลยไงแต่ว่าได้ลงคนละวันกันนะก็โอเคมารอบฟรีนะผม8 ปี โกคู ร่างธรรมดากับปีต้าไซยะ4 8 ปีนะเอาเรากดให้ครบทุกร่างเลยกันเนี่ย เอาทุกร่างเลยตอนนี้ครบทุกร่างละคุณผู้ชมมา8 ปีมันต้องได้ละ ปึ๊บ ยังเหลืออีกร่างนึง <laughs> ยังเหลือร่าง standby อยู่เอาให้ครบ มีไหนอีกไม่มีเนาะโอเคนะ มา8 ปี นะมา มาเนาะ โกคู กับโอเคนั่นนะมีโอกาสฟิล ที่มีทูมีมา โอ้ my god number one ดา บิโต้ธรรมดาโอเคเอา8 ปี8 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 ปี ออกมาเป็น ยังไงวะ ไม่ใช่เองหุยตกใจหมดเลย8 ปี8 ปีมาหน่อย8 ปี เอ้ยมายัง ไม่ใช่อุ้ยไอ้นี่นายเยอะมาก ลุ้นใช่ไหมเอ้ย เฮ้ยไม่มาอีกเหรอลุ้น ตัวอะไรอ่ะ แกะมาสองตัว โอ้ จบละ หมดละนะเอ้ยมีตั๋วเนี่ยนี่หว่า ผมทำ part แยกเป็น part สุ่มตั๋วด้วยดีปะวะใช่ไหมนี่ไงมีตั๋วด้วยเดี๋ยวผมทำ part แยกเป็น part สุ่มตั๋วด้วยว่ะ เอางั้นละกันนะก็โอเคเนาะเฮ้ยเรายังมีโอกาสได้อยู่เว้ยคุณผู้ชมโอเคทำไมเดี๋ยวผมทำการตัดคลิปตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปติดตามที่ part 3หนุ่มการสุ่มตั๋วนั่นเองนะมาก็โอเคผมไปสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ sub นะแล้วก็อย่าลืมไปดู part 1ด้วยนะผม part 1นี่ กรี๊ดหนักกว่านี้อ่ะ <laughs> part นี้ว่าหนักแล้ว part 1แม่งหนักกว่านี้นะมาร้องลั่นบ้านนะผม <laughs> โอเคนะมาสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนั่นเองเนาะป้าไปรอ part 3ไปเลยใครไม่ดู part 1ไปดูกันได้นะ